กองเชียร์แน่น บอยพิษณุคัมแบ็กธุรกิจแซลมอนอีกครั้งพร้อมลุยสู้ไม่ถอย หลังจากสร้างความตกใจให้กับแฟนๆด้วยการประกาศยุติธุรกิจแซลมอนไปเมื่อไม่นานมานี้ล่าสุดนักแสดง และพิธีกรหนุ่มบอย พิษณุจุฑานิ่มสกุลได้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการประกาศกลับมาลุยธุรกิจปลาแซลมอนอีกครั้ง โดยมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับแห่เข้ามาส่งกำลังใจอย่างท่วมท้น ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้บอยพิษณุเคยเปิดใจว่างานในวงการบันเทิงที่ลดน้อยลงทำให้เขาต้องมองหาธุรกิจเสริม และได้เริ่มต้นธุรกิจขายปลาแซลมอน แต่ก็ต้องยุติไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเกิดปัญหาทางธุรกิจกับหุ้นส่วนจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตามจากโพสต์ล่าสุดของเจ้าตัวที่ระบุว่า ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้ว แต่กองเชียร์ให้ลุยต่อเยอะมากครับงั้นขออนุญาตลุยนะครับอีกทั้งภาพ และข้อความล้มแล้วลุกสิวะบอย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งทำให้ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆ และเพื่อนดารานักแสดงที่ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจและอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง